เทพเจ้าแห่งแสงสว่าง ในกึ่งพุทธกาล พวกเธอนั้นคือเทพเจ้าต่างๆ ที่อธิษฐานมาเกิดทั้งนั้น จะทำดีได้มากหรือได้น้อย อยู่ที่ความเพียร อดทน ตรงต่ออธิษฐานสัจจบารมี วันที่เทพเจ้าแห่งแสงสว่างภายในของเธอ ได้ตื่นขึ้นมา วันนั้นใจเธอจะผ่องใสเบิกบาน แล้วรู้สึกตัวว่า เกิดมาทำไม เธอเกิดมาเพื่อมารักษาพระศาสนา เพื่อมาต่อยอดความดี บำเพ็ญภาวนา เพื่อมาร่วมทุกข์สุข